อ่าสวัสดีครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่าสาขาบางนานะครับ พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยี่ห้อ Mitsubishi Triton ครับ double cab นะ สี่ประตูครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลรุ่น จี ที เกียร์ออโต้ครับ ขับสองนะครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับ สีขาวมุก Mitsubishi Triton นะครับ ติดตั้งแคลิบอยเสมอหัวเก๋งนะครับ มี rack หลังคาให้ด้วยนะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สี่ประตูไททันนะครับ ปี สองพันยี่สิบหนึ่ง นะ รุ่น จี ที นะครับ เลขไมล์กิโลครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ นี่ มี cruise control นะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับ เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ มีปุ่ม Engine Start นะครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้นะครับ หก speed นะ ระบบแอร์ครับ ออโต้ วิทยุ touch screen นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับ สีดำเบาะหนังแถวสองนะครับ สีดำ เพดานครับ สวยๆเลยครับ รถยนต์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าน็อตฝากระโปรงมีรอยขยับแล้วนะครับ มีการปรับสภาพสีฝากระโปรงแล้วนะครับ คานเดิมๆนะครับ อ่า ไม่มีชนหนักครับสำเนาเล่มครับ รถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบหนึ่ง นะครับ จดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่ง แรงม้า ดีเซล นะครับ เจ้าของลำดับที่หนึ่งครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ Immobilizer สองดอกนะครับ นี่ คัสซีนะครับไม่เป็นสนิมนะ กล้องกล้องรอบคันนะครับสามร้อยหกสิบองศานะ กระบะติดตั้ง liner ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ภายในแคลิบอยนะครับ ฝาท้ายเดิมนะ ไม่มีรอยแกะนะครับ รถยนต์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งมอบเลย นี่ คัสซี ไม่เป็นสนิมนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หกนะครับติดต่อเซลปิ๊กนะ ยางรถยนต์นะครับเป็นยี่ห้อ Bridgestone ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับติดมากับตัวรถนะปีสองพันสิบอ่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับสัปดาห์ที่สิบแปดนะครับ ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดัง บางนานะครับติดกับ ข้างBITECบางนาเลยครับนี่ ขออนุญาตโทรนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับ สำหรับราคานะครับรถยนต์คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ เหลือคันเดียวแล้วนะครับสำหรับราคาพิเศษ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ แวะเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับที่สาขาบางนานะติดกับข้างBITECบางนานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับติดต่อเซลปิ๊กนะหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ รถยนต์ ซื้อเงินสดไม่คิด VAT เพิ่มนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ